ในเวลานี้ถ้าชีวิตของคุณกำลังจมอยู่กับความรู้สึกเป็นทุกข์ เพราะคนบางคนทำให้คุณรู้สึกแย่ ด้วยคำพูดหรือการทำร้ายกันให้รู้สึกเสียใจ และหากเขาคนนั้นยังคงอยู่ในชีวิตคุณ อยู่บนความทุกข์ ความเจ็บปวดของคุณ บางทีความดีและความอดทน ถ้าใช้ผิดคนมันก็ไม่มีผลอะไร ถ้าคุณอยากจะหลุดพ้นออกจากความทุกข์ทรมานนี้ จากความผิดหวัง เสียใจ โกรธเกลียด ไม่พอใจ เชื่อไหมว่าบาดแผลที่ทำให้คนเราเจ็บปวดได้มากที่สุด บางครั้งก็มาจากคำพูดเพียงไม่กี่คำ ที่มาจากคนที่พูดไม่คิด ให้คนอื่นรู้สึกต่ำต้อยด้อยค่ากว่าตัวเอง ถ้าวันนี้คุณมีคนแบบนั้นอยู่ในชีวิต แล้วคุณเกิดสติตั้งคำถามกับตัวเองได้ว่า ทำไมเราต้องยอมให้ตัวเองเป็นทุกข์ เพื่อคนที่ไม่ใช่เจ้าของชีวิตเรา จริงๆแล้วคนที่ชอบทำให้คนอื่นเป็นทุกข์ คือคนที่ไร้ซึ่งความสุขภายใน คนที่ชอบเหยียบย่ำคุณค่าของคนอื่น ลึกๆแล้วเขาไม่เคยมองเห็นคุณค่าในตัวเอง อย่าหลงลืมสิ่งดีๆทั้งหมดในชีวิต เพียงเพราะคนที่คิดไม่เป็นเพียงแค่คนเดียว ชีวิตของคุณมีค่าจงอย่าเป็นทุกข์เพียงเพราะคนบางคน เสียใจได้เพราะมันเป็นเรื่องชั่วคราว แต่อย่าทุกข์ใจยาวจนลืมก้าวไปข้างหน้า คุณเกิดมาพร้อมจิตใจและสติปัญญาที่ยิ่งใหญ่ สิ่งเหล่านี้ต่างหากที่มีคุณค่ากับชีวิต ใครที่เคยทำร้าย หักหลัง ดูถูก เหยียบย่ำคุณ จงสูดลมหายใจให้ลึกด้วยสติ กัดฟันอดทนกับความคิดฟุ้งซ่าน ทุรนทุราย เยียวยาความเจ็บปวด จนกว่าจิตใจของคุณจะเริ่มสงบและมั่นคง บางครั้งคนบางคนปล่อยเขาไปดีกว่าได้เขามา ถึงวันนี้คุณอาจจะเสียใจ ที่เคยมองใครบางคนในแง่ดีเกินไป แต่คุณจะไม่อยู่กับความทุกข์ใจเพื่อคนที่ไม่อยากอยู่ในชีวิตคุณ คุณจะหยุดดิ้นรนเพื่อให้ใครมองเห็นค่า จนลืมแคร์ความรู้สึกของตัวเอง แต่คุณจะกล้าเผชิญกับความจริง ที่มาพร้อมกับของขวัญแห่งชีวิต ทุกๆวันคุณจะก้าวผ่านคนที่เคยทำร้ายคุณ เพื่อไปสู่จุดที่ดีกว่า คุณจะขอบคุณชีวิตและลมหายใจ ขอบคุณทุกบทเรียนที่สร้างความแข็งแกร่งให้กับคุณ คุณจะมอบพลังให้กับความฝัน เป้าหมาย และการเรียนรู้สิ่งดีๆในชีวิต คุณจะตื่นขึ้นในทุกๆวัน พร้อมด้วยจิตใจและสายตา ที่มองเห็นในสิ่งที่มีคุณค่ากับชีวิตของคุณจริงๆ